จุดจบของตัวร้ายในละครไทย ตุยเย่
ในเมื่อฉันไม่สุขสบาย อย่าหวังเลยว่าแกจะได้สุขสบาย แกอย่านะ แกอย่าทำอะไรบ้าๆนะ ฟัง <laughs> ไม่
ติดคุกไปเลยจ้า
ฉันไม่ผิดนะคะ คุณตำรวจ ฉันไม่ผิด คุณจะมาจับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ ฉันไม่ได้ทำ จะมาจับฉันแบบนี้ไม่ได้ เธอรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร <laughs> มาจับฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
กลับตัวเป็นคนดีซะงั้นทั้งๆที่ตอนแรกร้ายร้าย
ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะพัชราภา ที่ตลอดมาฉันทำไม่ดีกับเธอ ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ฉันกลับตัวแล้ว ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้ว ไม่เป็นไรหรอกจ้าคนเราผิดพลาดกันได้ ขอบคุณเธอจริงๆนะ ที่ให้อภัยฉัน ขอบคุณจริงๆ
เป็นบ้า
เนื่องจากคนไข้ได้รับความกระทบกระเทือนใจอย่างมาก จึงทำให้เสียสติ คนไข้คงกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้วค่ะ ลูกรักของแม่หนูน่ารักที่สุดในโลกเลยลูก ทำไมหนูไม่คุยกับแม่ล่ะลูก <laughs> ทำไมอะลูก <laughs>
เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อื่น
ฮัลโหลอุรัสยา จากนี้ไปเราคงไม่ได้เจอกันแล้วแหละ ฉันจะไปอยู่เมืองนอกแล้วนะ หวังว่าเราคงไม่ต้องมาเจอกันอีก ลาก่อน
เมื่อฉันอัดคลิปส่งครู ลืมบทพูดแล้วหนึ่ง
ปัจจุบัน TikTok เป็นแพลตฟอร์มที่ทำไมวะ ที่น่าสนใจ โอเค โอเค เราเอาใหม่
ผิดซ้ำผิดซากผิดซ่อนเงื่อน
ปัจจุบัน TikTok จึงเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจอย่างมาก และทุก ทุกกี่คนแล้วนะ ทุกกี่คน เอาใหม่
จะจบอยู่แล้วเชียว
หากผิดพลาดประไกดาน เอ้ย จะจบอยู่แล้วเชียว
ลิ้นแกจะพันไปไหน
โอเค หากผิดพลาดประการใด หากผิดพลาดประการใด โอเค TikTok จึงเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมาก หากผิดพลาดประการใด ขอ เป็นอะไร เป็นอะไร
เสียงแทรกหนักมาก
ทุกคนจึงสนใจที่จะใช้ TikTok เป็นอย่างมาก
Are you ready?
ใครเป็นคนทำ
คนในบ้านพักก่อน
ปัจจุบันคนก็เลยนิยมใช้ TikTok เป็นจำนวนมาก
ลูกไปกินข้าว แอเรียลกินข้าวได้แล้ว
แม่ หนูอ่านคลิปอยู่โอ้ย
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะโทร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกวัยรุ่นแบบพวกเรา ใครมันโทรมาเนี่ย ปกติไม่เห็นจะเคยโทรมาเลย
เมมเต็มไปอีก
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับ TikTok ในประเทศไทยค่ะ เมมเต็ม <laughs> จะจบอยู่แล้วอะ
นางปลาทองลืมกดได้ไง
และนี่ก็คือสาเหตุที่ฉันชอบใช้ TikTok อย่างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ Yes เสร็จสักที ฮะ ลืมกดอัดเหรอ
เมื่อคนเป๊ะภาษาอังกฤษไปซื้อของ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ ขอ cheese bite 1ชิ้นค่ะ แล้วก็รบกวน wave อันนี้ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ รับเป็น cheese bite นะคะ แล้วก็ wave อันนี้นะคะ ใช่ค่ะ cheese bite กับ wave ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ ไม่แล้วค่ะ สนใจของลดราคาไหมคะ เรามีไวตามิลแล้วก็นมไทยเดนมาร์กนะคะ แล้วก็เป๊ปซี่ลดราคาอยู่นะคะ สนใจไหม น่าสนใจนะคะ พอดีว่าชอบ discount มากชอบของลดราคานะคะ ขอรับไวตามิลค์แล้วกันนะคะ น่าจะดีต่อสุขภาพ แล้วก็ไทยเดนมาร์กเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าเราไวตามิลค์แล้วนะคะ แล้วก็รับเป็นเป๊ปซี่นะคะ เพราะว่าชอบแจ็คสันหวังนะคะ ขอเป๊ปซี่ค่ะ โอเคค่ะ สรุปของพี่จะเป็น cheese bite ไวตามิลเป๊ปซี่แล้วก็ของที่ wave นะคะ ใช่ค่ะ cheese bite ไวตามิลค์เป๊ปซี่แล้วก็ของที่ wave ค่ะ ทั้งหมดเป็น 125 บาทค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเงินค่ะ cheese bite ไวตามิลค์ เป๊ปซี่ ลาก่อนผมยาว
คุณแม่ค่ะ อากาศมันร้อนมากๆเลยค่ะ
เอางี้นะคะ ลูกถ้ามันร้อนแบบนี้ไปตัดผมเลยค่ะ ให้มันสั้นจะได้ไม่ร้อน
แม่แน่ใจนะ
เคยได้ยินสำนวนไหมลูกเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด เอาเลยลูกจัดไป
เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดแต่หมามันขย้ำเลยใช่ไหมแม่
ถ้าลูกไม่มั่นใจเดี๋ยวคุณแม่ไปตัดด้วยเลยค่ะ พลีชีพ
แม่สุดยอดแม่คือไอดอลโอเค แม่ว่างั้นหนูก็เอาด้วย
เชื่อแม่ลูกมันต้องดี
ลุยกันเลยแม่
ไปกันเถอะลูก
ลาก่อนนะผมยาว
One hour later.
ลูกว่าเรารอดกันหรือเปล่าเนี่ย มันรอดใช่ไหม
หนูว่าก็ได้อยู่แหละแม่
คนอื่นว่าไงคะ นี่คุณแม่คิดถูกหรือเปล่า
เอาเฮ้ยโทรศัพท์หาย ก็ใช้ถ่ายอยู่นั่นไง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ไลฟ์อยู่ในรถนะคะกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันค่ะ ข้างทางเนี้ยมีอะไรดีๆมากมายไปหมดเลยนะคะ เฮ้ย แล้วโทรศัพท์อะ โทรศัพท์ เฮ้ยถนนก็ต้องดูโทรศัพท์ อ๋อใช้ถ่ายอยู่นี่หว่า
ใช้เล่นเกมอยู่แท้ๆสติสติ
เออไปดิไป เฮ้ย แล้วโทรศัพท์ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวต้องโทรหาแม่เดี๋ยวแม่หาว่าเล่นเกมทั้งวันอีกโทรศัพท์ไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่
คุยอยู่กับหูแต่หาไม่เจอ
เออใช่ทีมหวังก็ออกมาพูดแล้ว ฉันเห็นข่าวนั้นแล้วเฮ้ยแก แต่เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย เดี๋ยวนะแก
แกเป็นอะไรของแกอะ
ก็โทรศัพท์หายอะสิเฮ้ยเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยนะเว้ย อยู่ในกระเป๋าก็ไม่มีอะ
เอ้า ก็แกคุยกับฉันอยู่นี่ไง
จริงด้วย คุยกับแกอยู่
ดูดีๆในมือที่ดูอยู่อะไร
ซีรีส์เรื่องนี้นี่มันสุดๆจริงๆ ต้องโทรไปคุยกับเพื่อนสักหน่อยแล้วต้องชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆ แล้วโทรศัพท์ ฉันจะโทรหาเพื่อนได้ยังไงอะ เฮ้ย อ๋อ ลืมไปก็ดูซีรีส์อยู่นี่ไง ไม่ได้เลย
ก็ให้เพื่อนยืมลืมไปแล้วหรือไง
แกดูนี่ดิโคตรสนุกโคตรน่ารักแกดูแกดูแกดูแกต้องดู
อ่ะเหรอ โอเค เดี๋ยวดูแล้วกัน มันคงน่ารักดีใช่ไหมเนี่ย
ไปไหนอะ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยอะ
แล้วจะเป็นไรอะหาอะไร
ก็โทรศัพท์ฉันหายอะแก เมื่อกี้ฉันว่าฉันยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้ฉันยังดูอยู่เลย
โอ้ย อยู่นี่ไง แกให้ฉันยืมดูเนี่ย แกเป็นคนให้ฉันดูเอง อะไรเนี่ย
ลืมไปฉันให้แกดูอยู่นี่ว่าแล้วก็ไม่บอกแต่แรก
ลักษณะของเพื่อนเรียนเก่งในห้องฉันพูดมากทำตัวบ้าบอ
Okay, are you ready? I press below that's all I did. What eh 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 what eh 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 what eh eh eh.
บ้าเกมเป็นที่สุด
ใครหน้าไหนก็มารบกวนเวลาเล่นเกมของฉันไม่ได้ ไปเอ้ย
หลับตลอดคาบไม่เคยตั้งใจเรียนเลย เป็นลูกหมอ
นี่ถามหน่อยสิ พ่อแม่เธอทำอาชีพอะไรหรอ
พ่อกับแม่เราเป็นหมอน่ะเป็นหมอทั้งคู่เลย
อย่างนี้นี่เอง
ติดมังงะหนักมาก
บ้องแบ๊วจ๋าอย่ามารบกวนการอ่านหนังสือของฉันสิกำลังสนุกเลย
เก่งมันซะทุกอย่างเก่งไปทุกเรื่อง
คุณครูคะพอดีว่าอาทิตย์นี้หนูต้องไปแข่งดนตรีอะค่ะไปเป็นตัวแทนของจังหวัดอะค่ะ ขออนุญาตลาเรียนนะคะคุณครูคะต้องลาอีกแล้วอะค่ะพอดีว่าเป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งกีฬาด้วยอะค่ะขออนุญาตลาคาบนี้นะคะพอดีว่าต้องไปซ้อมอะค่ะเดี๋ยวต้องมีแข่งประกวดเต้นนะคะ
นิ่งขรึมแอบน่ากลัวนะเนี่ย
นี่ขอ
นี่แกอย่าไปยุ่งเชียวนะเขากำลังตั้งใจเรียนอยู่แกอย่าไปยุ่งเขาเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
เมื่อฉันฮัมเพลงเบาๆสิ่งที่ฉันได้ยิน
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนู จะทำให้พี่
สิ่งที่คนรอบตัวได้ยิน
อยากเป็นเฮอร์ไมโอนี่จะเสกให้พี่มารักแต่หนูจะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหวหนู
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน
เมื่อฉันบอกเพื่อนว่าอย่าบอกใครนะ
ฉันมีความลับเรื่องนึงอะแต่ว่าถ้าฉันบอกเธอสัญญาได้ไหมว่าเธอจะไม่บอกใคร
สัญญาไม่บอกใครหรอกนะฉันจะไปบอกใครได้ยังไงล่ะ
ฉันมีแฟนแล้วนะ อย่าลืมนะห้ามบอกใครทั้งนั้นเลยนะ
รู้แล้วนะ
5 minutes later.
ขัดใจจังเลยอะทำยังไงดีอะคันปากอะ บอกแค่โควิดคนเดียว คงไม่เป็นไรหรอกนะ ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้นน่ะ โควิด ฉันมีอะไรจะบอกแกอะแต่แกต้องเหยียบไว้เลยนะ เป็นความลับนะ ห้ามพูดต่อโอเคปะ
อะไรพูดมาเลย ฉันเป็นคนปากไม่สว่างอยู่แล้ว แกก็รู้ความลับจะอยู่กับฉันว่ามาเถอะ
แอเรียลอะมีแฟนแล้ว
เฮ้ยจริงดิอุตกกระจายอ่ะ 10 minutes later ไอเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่ทำยังไง โอ้ยร้อนอกร้อนใจ แชทคุยกับเพื่อนๆในแก๊งคงไม่เป็นไรหรอกกลุ่มคนบ้า เฮ้ยรู้หรือยังแอเรียลมีแฟนแล้วนะทุกคน แต่แกอย่าลืมนะ ต้องเหยียบไว้อย่าบอกใครนะ เหยียบให้มิดเลยนะ จมดินจมดิ่งไปสู่พื้นพสุธา
2 hours later.
แหมแอเรียลมีแฟนไม่บอกเพื่อนเลยนะ เอามาให้ดูบ้างแซอยากเจอ
นั่นสินั่นสิมีแฟนไม่บอกคนอื่นเลยอะขอเจอบ้างสิ พวกเธอรู้กันได้ยังไงนะ